ตรงทางเทิงของประตูตรงนั้นเนาะพี่น้องค่ะเป็นสิแบบว่าคนมายืนนี่เขาเจ้าสิศึกษากันหมดแต่ว่าโทรศัพท์วิไลบ่งาม It's okay, no problem, yeah, need my private, <laughs> no problem. พู้นน่ะเมื่อเดินข่อยมายืนขวางใส่ของข่อยแล้วพี่น้องคะเห็นพ่อใหญ่ว่ายามมื้อแลงสิมีไฟแต่เบิ่งแล้วว่าสิมาเบิ่งไฟมันสิเป็นจั่งใดเห็นแล้วก็อดไม่ได้ครับพี่น้องค่ะงามแต๊งามว่างามเหมือนหน้าบานๆเป็นกระด้งของวิไลบ่คะ <laughs> มันก็งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะผู้หญิงกับดอกไม้เป็นอะไรที่ขาดกันไม่ได้แล้วได้กินน้ำกับกินดอกกุหลาบด้วยเด้ค่ะเห็นแล้วก็อดบ่ได้เนาะยืนท่าฝนตกเศร้าพี่น้องคะฝนลงมาฝนลงเม็ดใหญ่มาก็เลยต้องยืนรอ ยืนรอ ยืนรอจะไปที่รถฝนมันตก เป็นหยังเท่า
Es hört nicht auf zu regnen.
เฮ้ย
Bleib du mal so.
เถียงเถียงข่อยเถียงข่อยดีดีพี่น้องคะมื้อเช้าข่อยบอกว่าพ่อใหญ่ฝนมันตกเมิดมื้อมันบ่มีแดดโอ้ยเดี๋ยวเฮาไปแป๊บนึงเดี๋ยวก็มีแดดพอเฮาไปถึงเดี๋ยวก็มีแดดแดดอยู่ไสเฒ่าเอ้ยแดดบ่มีเจ้าบ่ฟังข่อยมันก็เป็นจั่งซี้แหละให้มัน <laughs> เกาบ่เมียนิก
Rain, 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 rain.
<laughs> Du zurück nach Auto.
Zurück zum Auto.
Zurück zum Auto พี่น้องคะ
Wir fahren weiter.
อันนั้นฝนมันตก
Ja, dann mit Reifen.
ยามฝนมันตกมันแบบว่าบ่หยุดน่ะที่แรกมันลงปรอยๆมันเป็นฝนรินปรอยๆพี่น้องคะบัดนี้มันตกลงมาปุ่มป่อมปุ่มป่อมมันก็นั่นไงมันก็ไปบ่ได้มันติด มันติดอยู่ตรงนี้แหละ
20 Uhr, 21 Uhr, 22 Uhr, da, 23
ไปพี่น้องคะ สิย่างตากฝนสิเอาโทรศัพท์ยัดลงกระเป๋าย่างตากฝนเมื่อไปรถเพราะสันมันก็สิอยู่จังสี่ล่ะถ้าบ่ย่างไปมันก็สิอยู่จังสี่เนาะก็สิท่าอยู่จังสี่มันก็บ่ได้ก็ต้องย่างไปที่รถแล้วว่าจะอยู่ที่นี่
Immer Regen.
wir heute Nacht hier oder die andere
Nein, wir fahren woanders.
Wir fahren โอเคพี่น้องคะไป ไปที่รถแล้ว
We go,
เพราะว่า
we go.
ที่แรกพ่อใหญ่ว่าสินอนอีกคืนนึงสิเบิ่งไฟมันไม่ได้งามหรอกค่ะเพราะว่าถ้ามันมีฝนน่ะมันบ่ได้งามเพราะว่าเขาจะมีเปิดไฟเปิดยามมื้อแลงเปิดใส่โบสถ์ใส่หยังให้มันเป็นสวยงามเขาสิเปิดแต่ว่าถ้าถาเบิ่ง4
Too much rain.
ทุ่ม4 ทุ่ม4 ทุ่มพี่น้องค่ะ4 ทุ่ม5 ทุ่มเพราะว่า3 ทุ่มบ้านเพิ่นมันก็บ่ทันมืดเนาะพุ่นน่ะประมาณ4 ทุ่มพุ่นน่ะค่ะ4 ทุ่มกว่าพุ่นน่ะมันก็สิมืดแล้วก็จังสิเบิ่งได้บัดนี้บ่ท่าค่ะสิไปรถแล้วก็สิขับไปต่อไป
Weil Lila said always rain and now always rain.
Wie viel
I say no rain, no.
Wir come in Frankreich ist ja immer regnet, ja.
Nein,
<laughs>
nein, es wird besser.
Wie viel Kilometer wir fahren da nicht?
Ich weiß es nicht.
อืม
Ich muss schauen.
อือฮึ
Wahrscheinlich nicht so weit.
โอเคไม่ไกลไม่ไกลโอเค
We go.
wir gehen ไปค่ะพี่น้องคะเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าแล้วฝนตกตากฝนไปที่รถ มื้อนี้ขับไปไสไปไสหรือว่าขับไปเที่ยวหม่องโบสถ์ตรงใดกะฝนตกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากเดินเที่ยวโบสถ์อยู่เขาเอิ้นอิหยังเกาะอันสตาร์ดเนาะแล้วค่ะที่พ่อใหญ่เลาว่าเนาะอันสตาร์ดหรือว่า เป็น หมู่บ้านเก่าแก่ล่ะค่ะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งในของฝรั่งเศสล่ะค่ะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีโบสถ์ที่เก่าแก่แล้วก็เก่าแก่และก็เก่าแก่มากมายเนาะพ่อใหญ่ว่าเก่าแก่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะที่นี่บรรยากาศนี่ถามว่าเป็นจั่งใด บรรยากาศมืมครึมอึมครึมคือเก่าค่ะแต่ว่าตรงที่เรามาจอดรถนอนอีกตรงที่หนึ่งนะคะที่แรกขับรถผ่านแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเวลาสิให้เบิ่งเนาะอันนี้เดี๋ยวเอาไปฮอดมุมนี้ก่อนนี่ตรงนี้มันก็มีที่สวยอีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่โบสถ์คือเหลียวเห็นนะคะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งปุ๊บ จากตรงนี้พวกวิไลขับรถ อันมาทางด้านนี้เนาะตอนแรกค่ะพี่น้องคะตอนแรกค่ะเอากลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมนี่ ขึ้นมาจอดตรงนี้แล้ว ตอนแรกวิไลกับพ่อใหญ่ขับออกจากเมืองพุ้นเนาะค่ะขับออกจากหมู่บ้านพุ้นวิไลกับพ่อใหญ่มาเส้นนี้นะคะมาเส้นนี้ที่เห็นสะพานข้ามนี่ค่ะ เขาเอิ้นสะพานเส้นหลักที่กะไปสู่หมองนั่นหมองนี้เนาะค่ะเนาะนั่นคือสะพานเส้นหลักเนาะค่ะที่เรียกว่าถนนออโตบานเนาะพ่อใหญ่เราเอิ้นออโตบานหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นมอเตอร์เวย์หรือว่าถนนเส้นหลักล่ะค่ะถนนสัญจรเส้นหลัก พากันขับรถผ่านนี่ก็เหลียวเห็นว่าตรงแม่น้ำนี่มันมีรถแคมป์จอดเนาะค่ะที่แรกมันมีจอดอยู่สองสามคันหมู่วิไลขับผ่านไปก็เห็นมันเป็นแม่น้ำแล้วที่นี่ก็เลี้ยวไปทางผุนมันเป็นแคมป์แต่ว่าแคมป์ฝั่งนู้นเสียเงินเนาะค่ะพี่น้องคะพูนน่ะนะตรงปลายนิ้ววิไลเลยค่ะ แคมป์ตรงนั้นมันเสียเงินค่ะ เสียเงินค่าจอดเนาะมานี่วิไลกับพ่อใหญ่ก็ลงวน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 มาเพราะว่าตอนที่ผ่านไปเห็นจุดนี้ค่ะ จุดที่รถจอดเนี่ยจุดที่รถจอดเนี่ยเห็นมีรถแคมป์จอดตอนนั้นมันจอดอยู่สี่ห้าคันเนาะค่ะแล้วก็พ่อใหญ่ก็จอดแล้วก็เบิ่งในอินเทอร์เน็ตโอเคมันจอดได้ แต่ว่ามันเป็นดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องคะตอนที่เว้านี่มันยังบ่ทันสิ้นเดือนพฤษภาเนาะแต่พอเดือนหน้าหมดสิ้นพฤษภาเขาไม่ให้อยู่ฟรีนะคะเขาให้จ่ายเขาเป็น business เขาก็คิดเป็นค่าจอดคือกันค่ะนั่นค่ะ แล้วก็วิไลกับพ่อใหญ่ก็มาทางพุ่นละครับขับวนวนวนมาทางพุ่นละข้ามตรงนู้นค่ะข้ามสะพานตรงพุ่นค่ะ ตรงหมู่บ้านแล้วก็มาเลาะเลาะเลาะมาหนีมาจอดหมองนี้ค่ะพี่น้องคะแล้วเรากะว่าถ้าพรุ่งนี้มีแดดหรือว่าแดดดีเราก็จะเที่ยวชมโบราณสถานหรือว่าเที่ยวส้มถ้าเป็นบ้านเฮากะไปอยุธยาวัดตรงนี้ดังไปสุโขทัยวัดตรงนี้ดังไปเชียงใหม่วัดตรงนี้ดังไปตรงนั้นตรงนี้เนาะบ้านเพิ่นก็เป็นโบสถ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือวัดเนาะค่ะเนาะตอนนี้เวลากับประมาณสอง3 ทุ่มค่ะพี่น้องค่ะแล้วบางคนบางคนพุ่นคน <laughs> ฉันง่วงฉันอยากนอนว่าซั่นเฮ้ยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ <laughs> เห็นนั่นน่ะ เห็นนะ <laughs> เห็นนั่นน่ะ <laughs> นอนเล่นโทรศัพท์อยู่หั่น3 ทุ่มพี่น้องค่ะ3 ทุ่ม 20 นาที แต่ว่ามันยังไม่มืด แต่มันก็ครึมๆมันครึมฟ้าครึมฝนเนาะเพราะว่าฝนมันตก เออวิไลบ่ได้เอาขากล้องมาค่ะ เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกลิ้นมืดมืดนะคะสองสามมื้อแล้วแต่เมื่อวานนะวิไลก็บอกพ่อใหญ่อยู่ว่าพ่อใหญ่มันฝนตกว่าซั่นว่ามื้อเช้านี้ว่าบ่เดินแต่ก็สุดท้ายก็ไปเดินนำพ่อใหญ่คือเก่าแต่ว่าก็มันก็งามสมที่เราไปเดินเราก็เลยเดินตากฝนค่ะ แต่บัดนี้มื้ออื่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่แล้วพี่ไลจะเอาให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะมื้ออื่นก็สิเดินไปตรงพุ่นล่ะค่ะพูดค่ะ เดินหรือว่าปั่นจักรยานกันไปชมกันไปพุ่นล่ะค่ะ มันก็เป็นอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเราขับรถผ่านเราเห็นสวยเห็นงาม เราเห็นหมู่บ้านเห็นโบสถ์งามๆเราก็จะจอดดูพักดูเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นวัดคือว่าล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ยวิไลหนาวอุ้ยขอเข้าไปก่อน <laughs> ฝนตกลิ้นมือค่ะสั่นพี่น้องค่ะเอ้ยอ่ะอึ๊บเอ้ามันบด
Was hast
ฮะ อุ่นลางคนว่าพี่น้องขาคนบางคนว่าฉันเหนื่อยฉันจะนอนว่าสันว่าเอ๊ะนอนเล่นโทรศัพท์นอนเล่นโทรศัพท์
Was machst du mit mir? Ich bin doch schon im Bett.
นอนเล่นโทรศัพท์
Hallo. Gute Nacht.
Gute Nacht.
สวัสดีครับ
Gute Nacht mein Schatz.
ไปอาบน้ำ
เอ้ย
ไปนอน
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 เช้า
Ciao.